หนูเป็นคน
เดินก็ได้แค่ตามทางนั่นแหละเข้าไปในป่าพี่ไม่เข้า
เออ หนูเป็นคนขี้กลัวด้วย
กลัวหลงแล้วเคยหลงป่าแล้วก็ไม่
เออจริงหนูก็เคยหลงเนอะ
โอ้โหจะกลัวอะไร
กลัวหลงนี่แหละจริงนะ
เออ กูหลงไงขับรถมอเตอร์ไซค์ไปครั้งที่แล้ว
อุ้ยตรงนี้ดอกใหญ่มากพี่นี่
ยังแบบ
มันอยู่ใต้ใบไม้เนี่ยเห็นไหม
ต้องดูดีๆพี่เอาดอกเล็ก
เออดอกเล็กอร่อย เอาจริงนะดอกเล็กอร่อยจริงนะ
เออ
ส่วนมากหนูเก็บหนูก็เก็บดอกเล็ก
แต่คนฟินเขาเก็บแต่ดอกใหญ่
พี่นี่
ฮะ
ช่วยหนูแง่
อยากได้ก็แงะเอาเอง เออนี่ไงเห็นไหมตามเลย
มันไม่มีใครเจอแน่เลยเห็นไหม
เออ
โคตรใหญ่อ่ะ
เออดอกสวยด้วย
ดูดิ เออ
วันก่อนพี่ไปเก็บผลไม้อย่างเงี้ยแล้วเผื่อถุงไปด้วยไงเอาถุงอย่างนี้แหละ
เออ
ถุงก๊อบแก๊บน้อยๆไปแล้ว
เนี่ยเออ
มีเห็ดเหลืองด้วยนะ
โอ้บานแล้วอ่ะบานใหญ่มากอ่ะ
น่าเห็ดเหลืองอยู่ดอกหนึ่ง เห็ดตาตีมขึ้นปุ๊บตายเลย
เออแบบแป๊บเดียวอ่ะ
เข้าไปข้างในแบบเหมือนเข้ากับพี่เบียร์นั่นก็กลัว
นั่นไงมันมีคนเก็บด้วยนี่
เออกลัวหาทางออกไม่เจอ
ดอกใหญ่อ่ะ
นี่เห็ดอะไร สวยจัง โอ้ตาตีเน่าหมดเลย นี่แต่พี่เบียร์โอ้แล้วมันเต็มเลยอ่ะ พอมันชุ่มอ่ะป่ามันชุ่ม
อืม นี่ไงโอ้โหมันซ่อนมันซ่อน มันเล่นซ่อนแอบ
เน่าหมดแล้วอ่ะ มันมีคนเข้ามานะเนี่ย
ใช่แต่เขาไม่เห็นมันซ่อนอยู่เนี่ยพี่นี่กนุยนู่
เห็นแล้วที่เราเห็น
เออแล้วหนูชอบเห็นอะไรที่มัน <laughs> ที่คนอื่นมันไม่เห็น
เห็นเลย พี่ไม่เห็นแต่เมย์เห็น
<laughs> โหเห็นไหม พี่นี่ดู
เออ โอ้โห สวยจัง
<laughs> ปิดไว้ นั่นไงเจอแล้วดอกใหญ่มากโอ้ นี่นี่ ดอกใหญ่มาก โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ดูสิ
พูดอะไรในป่าอยู่คุณ
<laughs> พี่นี่โอ้
ไหนเมย์ไม่เห็นเมย์
ทางนี้ <laughs> ไม่เห็นเหรออุ้ยอันนี้มันเน่าแล้วว่ะดูดิมันใหญ่เกินอ่ะ
ตัดติเหรอ
ไม่ใช่ซุปปิโลเออไม่ใช่ก้านตะเรเลย
อุ้ย
อุ้ยนู่นไงมันอยู่ข้างนั้นอีกโอ้ เยอะมากเยอะมาก
ป่าในชุ่มมากเลย
เออพี่นี่ดูดิมันตายแล้วอ่ะเนี่ยดูดิ มันใหญ่เกินอ่ะ
มันอยู่ในซอกไงมันไอเขาเรียกอะไรมันชื้น
ใช่ เออมันชื้นเกิน พี่นี่ดูหนูได้อะไร
โอ้โห เราเป็นรูปเลย
<laughs> นั่นไงอยู่ข้างในนั้นอ่ะ เฮ้ยมันมีคนเก็บด้วยหนูเห็นรอย
เหรอ
เออนู่นไงเห็นไหม
เออ ไม่เขาก็รู้
ดูดิอันนี้ก็ตายแล้วเนี่ยพี่นี่ดู
แสดงว่าเขารู้ นี่หมดเลย นู่นเมย์เราไม่ใช่ แต่มันอยู่ใกล้เห็ดพิษอยู่นะ
เอออี เนี่ยเห็นไหมมันมีคนตัดไปเนี่ย
เออเนี่ยตรงนี้ก็มีคนตัด
นี่เอ้ย ใหญ่ๆเลย โอ้โหป่านี่มันชื้นมากมันชุ่มชื้นมากเลยนะ
เออ เดี๋ยวเจอเดินเดินไปแล้วเจออยากแบบอยากพี่เบียร์แล้วโอ้โห
อุ้ยอันนี้มันขึ้นราแล้วเนี่ย
เออนั่นพี่นั่นก็ขึ้นร้านพี่ก็ไม่เก็บ เสียดายปาล์มรกไปหน่อย
เนาะเนี่ยโอ้โหใหญ่มากขึ้นราแล้ว อันนี้มันก็เน่าแล้วเนี่ย อุ้ยเรารู้แล้วอ่ะเดี๋ยวถ้าปีหน้ามันมีอีกเราก็ค่อยมาเก็บเพราะว่าตรงเนี้ย
เมมานี่
อะไรอะไร อะไร อะไรอะไร ใจเย็นใจเย็น ไหนไหน
มาที่
ไหน
ดูเด็ดเสียดายอ่ะ
โอ้โห
นู่นดู
ไหน
นี่
โอ้
มือ
ย
นี่
เออมัน
มันก็ทาสเลอะสะได้เลยหรือวะ
อุ้ยมันเน่า โอ้โห ป่านี่เราเข้ามาแบบ
พี่ก็ว่าถ้าเดินเดินไปเดี๋ยวเจอ
เออ เจอแจ็คพอตเลย
เอา พี่จะเอาถังมาอีกไหม
เออ
ดูพี่เอาถังมา
แล้วดูหนูเอาถังมาเกือบเต็มแล้วเนี่ย
จริงแต่เมย์มาไกลอยู่ อุ้ยพี่มาคนเดียวพี่มันก็ไปเข้า
ฮีป่ารกขนาดนี้ใครจะกล้าเข้า
ต่อให้มากับยูโฮมันก็ไม่ โอ้โหดูมันเป็นทางยาวไปนู่นเลย
โอ้โห เฮีย ดูนี่ อือหือมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่เสียแล้วโอ้โหดูดิ โอ้พระเจ้า ไม่เคยเห็นเห็ดเหลืองแบบ เนี่ยดูโอ้โหนี่มันเหมือนใบไม้นู่น ตรงนู้นอีกโอ้โห นี่มันละลานตานี่มันดงเห็ดชัดๆสุดยอดพระเจ้า โอ้โห นี่มันดงเห็ดชัดๆดงใหญ่มากอะ ไอตามส่งข้อความอะไรมาวะในกลุ่ม
ไม่เห็นได้ยินเสียงเขาโตในกลุ่มหรอ
เออ ได้ยินตืดอยู่แต่หนูไม่ได้ดู
ไม่ใช่ไหมโทรศัพท์พี่ไม่เห็นได้ยิน
เนี่ยมันเริ่มไอ้นี่แล้วอะมันขึ้นราแล้วอะ
แสดงว่ามันขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วมันเจอฝนไงเจอฝนแล้วมันก็เลยขึ้นรา โทรศัพท์อุยกากเหรอวะ
<laughs>
ตามทำวันเสาร์มีใครไปเฮลซิงกิไหมมีงานไทย
ฮีเขารู้ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยวพี่ส่งไปในไลน์กลุ่มนะ
เออ สุดยอดเลยว่ะ
เอาถังมาใกล้ๆหน่อย
ไหนวะ
จะได้เห็นถังด้วย
นี่ดู
โอ้ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยเว้ย
แต่อันนี้มันเริ่ม เน่าแล้วเนี่ย
เก็บไว้เป็นเชื้อ บ้าง
เออตรงนี้หนูไม่เอาหมดหรอกเพราะว่ามันขึ้นรา
แล้วตอนพี่ไปเก็บกับพี่เบียร์อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วมันเป็นแบบกลุ่มทั้งกลุ่มเลยนะที่แบบเก็บไม่ได้มันดำดอกๆมันอ่ะก็เลยเก็บเอาไว้ปีหน้าเขาไปเก็บ
อืม
แต่พอปู่แกมาถึงเก็บเอา
รอ
พี่บอกอย่าเก็บ มันเน่ามันห่มไหมพี่ว่างี้
เออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นห้องไปหมดแล้วเนี่ย
แต่ถ้าอาทิตย์ที่ก่อนที่เรามาเก็บ มันก็ยังไม่ขึ้นหรอก
อืม
เล็กๆอยู่ดีนะฝนตก ดอกสวยเชียว
อยู่ตาม ต้นเนี่ย
มาช้าอีกวันเดียวเน่าเลยนะเนี่ยเน่าน้ำฝน
ใช่ เนี่ยนี่เน่าแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก ไอ้ตรงโคนต้นไม้ก็แห้งแห้ง
โอ้ยเสียดายว่ะ
พวกหนูพากันกินเห็ดแบบ
ที่เห็ดที่ไม่เหลือเลยคือไอ้ซุปปีหรอวะ
ของหนูไม่เหลืออะไรหรอก เหลืออยู่ไอ้ ตัดตีที่หั่นเป็นเล็กๆใช่ไหมเอาไว้ทำไอ้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ กาสติกค่ะ
อ๋อ โอ้ปกติหน้าติดเชื้อไว้โอ้โหออก หวังว่าจะไม่มีคนฟินมาเจอนะ
เอาเมื่อกี้มันมีคนเก็บตรงนั้นอะตรงที่หนูเห็นเห็นไหม
ที่ว่าน่าจะเป็นรอยสัตว์มันเหยียบมากกว่า
ไม่มันเป็นรอยมีดเลย
อ๋อจริง
เออ
แล้วทำไมเขาไม่เห็นตรงนี้อ่ะ
นั่นแหละหนูก็เลยงงไง
ดี โชคดีของเรา เออแปลกนะตอนเมื่อกี้เขาก็ไม่เห็น
ตาตีเยอะมากเลยนะ
เมื่อกี้พี่เดินไปตรงนู้นน่ะเน่าหมดเลย ดอกใหญ่ๆทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะเดินไปข้างในไหมแต่เมื่อกี้พี่เดินไป โคตรรกเลย
ตรงไหน
น่ะป่าข้างหน้านะ
เดินไป
เราจะเดินไปทางไหนตรงนี้หรือตรงนี้
เออว่ะ
มันไม่มีที่ทะลุนะมันต้องยาว
เดินตรงนี้ ว้าว โอ้โหพี่นี้ตรงนั้นเยอะมาก
พูดน้อยแม่แม่
ใจเย็นใจเย็น มันขึ้นราแล้วเนี่ย โอ้โห อันนี้มันเป็น ป่าเห็ดเลยเนี่ย ดูดิ มันแห้งหมดเลยอ่ะ มันโดนน้ำ มันแห้งแล้วมันโดนน้ำมันเป็นราเนี่ย โอ้ยเหี้ย เอาไว้ให้มันเป็นพันธุ์มันต่อไป โอ้โห ไอ้นี่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเลยเนี่ย แบบใหญ่มากอะ แป๊บเดียวเองได้เต็มถังเนี่ย
ลุกไปบ้านใครแล้ว
เออ ยิ่งเดินยิ่งเจอ โอ้โหพี่นี่ ตรงนี้แบบดอกใหญ่มาก <laughs> โอ้โห มาหือมา ดูดิ
เมย์มันเก็บตรงนู้นมันอาจจะมี
ได้ได้ พี่นี่อยู่ตรงไหนอะ